อีกหนึ่งไวรัลที่กระหึ่มทั่วโลกสำหรับนักกีฬายิงปืนในการแข่งขันโอลิมปิก 2024 กับตุรกีหรือ YusufDikec นักกีฬายิงปืนสายชิลวัย 51 ปี จากทีมชาติตุรกีที่ไม่มีแม้อุปกรณ์เพิ่มเติม มีเพียงแค่แว่นสายตาที่อุดหูกับเสื้อยืดของทีมชาติ และท่ายืนยิงสุดมั่นใจ มือนิ่งเล็ง อีกมือล้วงกระเป๋า จนหลายคนแห่แซวว่าเขาดูเหมือนไม่ใช่นักกีฬา แต่เป็นมือปืน หรือเป็นนักฆ่าตัวจริง ที่แฝงตัวมาแข่งมากกว่า งานนี้ทำเอาหลายคนต่างหยิบเอาภาพของเท่งเถิดเทิง ที่โชว์ skill การยิงปืนขั้นเทพในรายการชิงร้อยชิงล้าน ซึ่งถูกชาวเน็ตไทยนำไปตัดต่อลงบนภาพนักยิงปืน ชาวตุรกีที่เป็นไวรัลไปก่อนหน้านี้ ให้กลายเป็นอีกหนึ่งนักยิงปืน ตัวตึงโอลิมปิก แต่ภาพนี้อาจจะตัดต่อเนียนไปหน่อย หรืออาจจะเป็นเพราะนักยิงปืนชาวตุรกีในภาพต้นฉบับ มาในลุคสุดชิลเกินไป จนคนอาจจะคิดว่าอะไรๆก็อาจเกิดขึ้นได้จริงในโอลิมปิกครั้งนี้ก็ได้ โดยบนแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter ได้ขึ้นหมายเหตุชุมชนเอาไว้ว่า นี่เป็นเรื่องราวเชิงตลกเสียดสี แต่ยังมีคนที่เชื่อว่าภาพนี้เป็นของจริง ภาพนี้เป็นภาพที่ถูกดัดแปลงทางดิจิทัล พร้อมแนบคลิปต้นฉบับของเท่งเถิดเทิงเอาไว้ ทั้งนี้ฟีเจอร์ Community Note คือวิธีการร่วมมือกันเพื่อเพิ่มบริบทที่เป็นประโยชน์ให้กับโพสต์ และช่วยให้ผู้คนมีข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้น โดยให้ผู้คนบน X ร่วมมือกันเพิ่มหมายเหตุที่เป็นประโยชน์ให้กับโพสต์ที่อาจจะทำให้เข้าใจผิด
กาแฟ 3 in 1 ทำให้เส้นเลือดตันได้ด้วยเหรอครับหมอ ผู้ป่วยหญิงอายุ 41 ปี หลังทานข้าวเสร็จลุกขึ้น หน้ามืดล้มลงโดนไฟเบอร์ที่สำคัญทำให้อ่อนแรงซีกขวา สามีเล่าว่าชอบทานกาแฟ 3 in 1 วันละหลาย ๆ แก้วมาเป็น 10 ปี ผมไม่ได้ห้ามให้ดื่ม ดื่มนาน ๆ ครั้งได้ ไม่ควรดื่มทุกวันวันละหลาย ๆ ซอง
เตือนภัยสำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟ โดยนายแพทย์ประชา กัญญาประสิทธิ์ หมอผ่าตัดสมอง ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ระบบประสาท โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม โพสต์เตือนภัยเรื่องดื่มกาแฟบางประเภท ก่อให้เกิดโรคเส้นเลือดอุดตันในสมอง โดยยกเคสผู้ป่วยหญิง อายุ 41 ปี หลังทานข้าวเสร็จ ลุกขึ้นแล้วหน้ามืดล้มลง อ่อนแรง แขนขาข้างขวา ทั้งที่ไม่มีโรคประจำตัว พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าหลังทำ MRI พบว่าคนไข้มีส่วนของสมองตายบริเวณสมองซีกซ้าย โดนไฟเบอร์ที่สำคัญทำให้อ่อนแรงซีกขวา โดยตำแหน่งที่สมองตายเพราะขาดเลือด เป็นกลุ่มของเส้นเลือดฝอย ซึ่งเป็นแขนงของเส้นเลือดแดงใหญ่ เส้นเลือดนี้วิ่งเข้าไปเลี้ยงสมองส่วนที่ตาย คนไข้น้ำหนัก 80 กิโลกรัม สูง 150 เซนติเมตร BMI 35 สามีเล่าว่าเมียชอบทานกาแฟ 3 in 1 วันละหลายแก้วมาเป็น 10 ปี ไขมันไตรกลีเซอไรด์300 กว่า โดยไขมันดี HDL ต่ำ คอเลสเตอรอล LDL 200 กว่า ปฏิเสธการมีโรคประจำตัว เพราะไม่เคยตรวจ หลังทำ MRI เคสนี้มีความเสี่ยง 2 อย่างที่ทำให้เกิดเส้นเลือดฝอยตัน ความเสี่ยงแรกคือไขมันสูงจากการดื่มกาแฟ 3 in 1 ทุกวัน วันละหลายซอง และความเสี่ยงที่ 2 คือคนไข้เป็นคนเจ้าเนื้อ น้ำหนักเยอะ โรคอ้วนมักมาพร้อมกับอาการอัมพาต แม้ไม่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน แต่น้ำตาลเริ่มสูงผิดปกติเล็กน้อย เคสนี้เป็นอุทาหรณ์ หากใครที่ติดกาแฟมาก ควรดื่มกาแฟดำดีกว่า ไม่มีครีมเทียม ไม่มีไขมัน ไม่มีน้ำตาล การรักษาเคสนี้ให้ยาละลายทางหลอดเลือดดำ อาการดีขึ้น แนะนำว่าหากยังเลิกดื่มกาแฟไม่ได้ ให้เปลี่ยนจากกาแฟ 3 in 1 มาเป็นกาแฟดำ ร่วมกับการลดน้ำหนัก กินยาต้านเกล็ดเลือด เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำ กินยาลดไขมัน และออกกำลังกาย เนื่องจากหน้าฝนเป็นฤดูการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ โดยนายแพทย์ทวีชัย วิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมา เปิดเผยว่าช่วงนี้ในหลายพื้นที่มีสภาพอากาศแปรปรวน และพายุฝนฟ้าคะนอง จึงขอให้ประชาชนป้องกันตนเองไม่ให้ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ โดยการล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด หรือสวมหน้ากากอนามัย หากจำเป็นต้องเข้าไป ซึ่งโรคนี้สามารถติดต่อกันได้ทุกเพศทุกวัย และมักพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อน เช่นโรงเรียน เรือนจำ ค่ายทหาร หรือสถานที่ทำงาน อาการของผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ ได้แก่ มีไข้สูง มีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามตัว ให้รีบพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาโดยเร็ว สถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ในเขตสุขภาพที่ 9 ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม ถึง 13 กรกฎาคม 2567 มีผู้ป่วยสะสมจำนวน 25,457 ราย เสียชีวิต 7 ราย โดยสถานการณ์โรค 8 สัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์ที่ 20 ถึง 27 มีผู้ป่วย 9,921 ราย มีผู้เสียชีวิต 2 ราย แยกเป็นรายจังหวัดดังนี้ 1. จังหวัดนครราชสีมา มีผู้ป่วย 5,030 ราย เสียชีวิต 2 ราย 2. จังหวัดชัยภูมิ มีผู้ป่วย 1,844 ราย 3. จังหวัดบุรีรัมย์ มีผู้ป่วย 1,704 ราย 4. จังหวัดสุรินทร์ มีผู้ป่วย 1,343 ราย พบมากที่สุดในกลุ่มอายุ 5-9 ปี รองลงมาคือกลุ่มอายุ 0-4 ปี และกลุ่มอายุ 10-14 ปี ตามลำดับ นอกจากนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เป็นสิ่งที่จำเป็น โดยเฉพาะ 7 กลุ่มเสี่ยง ได้แก่ หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไป เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี ทุกคน ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง ดังนี้ ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ที่ป่วยมะเร็ง อยู่ระหว่างการรับเคมีบำบัด เบาหวาน และผู้ที่อายุ 65 ปีขึ้นไป โรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ที่ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการโรคอ้วน น้ำหนัก 100 กิโลกรัม และผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ที่มีความเสี่ยงต่อภาวะป่วยหนักและเสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่ ให้ไปรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ปีละครั้งที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน อีกหนึ่งอาชีพที่กำลังเป็นประเด็นถกเถียงในโลกออนไลน์ของจีนในขณะนี้ อาชีพใหม่มาแรง แถมฮิตในหมู่วัยรุ่นสาวชาวจีน อย่างอาชีพแฟนข้างถนน กำลังถูกประชาชนตั้งคำถามถึงความเหมาะสมและความปลอดภัยในสังคม ซึ่งจะออกมาตั้งแผงขายบริการ หาคู่แบบไม่มีเพศสัมพันธ์ ให้กับชายหนุ่มที่ไม่มีเวลา หรือต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังสำหรับการบริการสามารถกอดจูบได้ แต่จะไม่มีเพศสัมพันธ์เด็ดขาด จากรายงานสื่อคาดว่าแรงกดดันจากงานและความรับผิดชอบในครอบครัวที่สะสมเป็นเวลานานทำให้หนุ่มสาวชาวจีนหันมาใช้บริการหาคู่จากแผงขายของริมถนน หญิงสาวบางรายเต็มใจที่จะขายบริการดังกล่าวทำให้สามารถหาซื้อบริการได้ง่ายและราคาถูก ก่อนหน้านั้นได้มีรายงานเกี่ยวกับปรากฏการณ์แฟนข้างถนนไปครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้รับความสนใจมากนัก ล่าสุดประเด็นดังกล่าวกลับมาเป็นกระแสในโลกออนไลน์อีกครั้ง โดยพบว่าหญิงสาววัยรุ่นหันมาทำอาชีพแฟนข้างถนนกันเป็นจำนวนมากทำให้อาชีพนี้กลับมาคึกคักอีกครั้ง บริเวณข้างสถานีรถไฟใต้ดินเมืองเซินเจิ้น หญิงสาวคนหนึ่งตั้งแผงแฟนข้างถนนพร้อมเขียนป้ายว่ากอด 5 บาท จูบ 50 บาท และถ้าต้องการให้ไปดูหนังเป็นเพื่อน 75 บาท นอกจากนี้ยังมีหญิงสาวบางคนให้บริการช่วยทำงานบ้านในราคา 100 บาท และไปกินดื่มเป็นเพื่อนในราคา 200 บาท รายงานจากสื่อจีนเผยว่าหญิงสาวบางรายสามารถสร้างรายได้ราว 500 บาท จากการออกไปเที่ยวเพียงครั้งเดียว